เฮ้ยผมอยากโกนหนวดอ่ะพี่ ยืมหน่อยได้ไหม เฮ้ยจริงไหมเนี่ย ทำไมพี่ถือเหรอ
ถือที่เพราะว่า
ล้างเนี่ยถือตรงไหนนี่ไงโกนหนวดเยอะแยะ
ไม่เอาละ
ไม่คือว่า ถ้าโกนด้วยกันเนี่ย
ไม่มีนี่พี่
คือสิวสิวมันจะขึ้นด้วย
อ่า เดี๋ยว เขามีให้ใช่ไหม
โกนหนวดมาไหม ตอนเนี้ยนะ
เนี่ยผมเลย
โอ้ยอุ้ยแค่นี้ตักเอาก็ได้มั้ง เออมีไหมมีมีของใคร
เคยมีผมก็เริ่มแล้วเหมือนกัน
มีนิดเดียว
ตั้งอะไรนี่ตอนนี้มันล้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปไอ้นี่นะ
เป็นเวทครับ
ซ้อมดนตรีต่อ
เฮ้ย ไม่ ไม่ได้เลยคนนี้
เล่น
ช่องเราช่องไหนอะโดม
ครับพี่ ว่าไงพี่
เขาเรียกว่าอะไร โดมใช้ครีมล้างหน้าอะไร
เอ่ออ่าไอการนิเย่ครับการนิเย่เมน
อยู่แห่งไหน ไหนที่มีฉัน ผูกพัน
ของพี่ยูวิ่งครับ
พี่อุ้ยครับ
ครับ ได้ครับ
จะไม่ลืมไม่ลืมแทนใจ จะไม่มีใจ
คิ้วดำหน้าคมผมยาว
ต้องต้าแล้ว
ใครทิ้งใคร หากวันไหน
ร้องภาษาใต้พี่
เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูนะคนหน้าจะจิ้มเลย
ล้างเลยเหรอสรุปล้างหน้าเลยเหรอ
ล้างเลย
เพื่อนอยู่ด้วยกัน ทิ้งกันได้
ไอ้ไอ้ slipper อะไรเนี่ยเขาจะ เขาจะมีให้ทุกวันไหม
เพราะเดี๋ยวจะมาร์กหน้าต่อ
เขาจะมีให้ทุกวันไหมหรือว่า
น่าจะทุกวันนะครับ
เหรออันใหม่ทุกวันอย่างเงี้ยเลยเหรอ
แต่ต้องเอาไปตากนะครับ
slipper เนี่ยนะ
ใช่ครับ
หงฟ้าเมื่อยล้าเนี่ยถ้าก็ร้องกดกี่ปลึงหงฟ้าเมื่อยล้า
เล่นมาเก็บกัน
เราเราไม่ได้ปุ๊บเราก็ไปหงฟ้าเมื่อยล้าเราพูดไปก่อนคีย์นี้ มันไม่พูดเลย อ่ะมันบอกอ่ะเดี๋ยวผมร้องขึ้น
วิ่งแข่งกันเปล่า
หงฟ้า ลองร้องดู
หงฟ้า
อ่ะเปลี่ยนเห็นไหมลองพูดดูหงฟ้า ลองพูดคีย์ผม
หงฟ้า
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 เออเราเราใช้วิธีการพูดตามคีย์จะทำทำนองไปก่อน
โอเคชัดก่อนเหรอพี่
รองเท้ามาด้วย
ป๊อตว่ะ
ว่าใคร
เดี๋ยวผมว่าผมรีบจะซ้อมไม่นี่
ว่าน้องแหละ
ว่าใคร
ว่าน้อง
ใจนี่จะ
สามสี่
กดคีย์บอร์ดได้ใช่ปะ
ได้
นี่ก็บอกว่าอ้วก เนี่ยถ้าพลาดขา
อีวิจิตเตะ
เดี๋ยวล้ม อย่าให้ผม
น้ำจะไม่ช่วย
แล้วแกขวางทำไมเรา
นอกอยู่นี่นี่ตะวันตก
วิ่งอย่างนี้ไปออกกำลังกายข้างบนเถอะ
ปะวาน
เฮ้ย
ปะวาน
ไททานิกจมอยู่เว้ย
ไหน
ไททานิก
ไหน
เฮ้ย แจ็คดอลสัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นมากองมานี่ ขึ้นมากองมานี่กันเดี๋ยวก็หาเรื่องกันแล้ว
เอามานี่ อาขา
ไม่กันนี่ เขามาฮันนีมูนกัน
มูลไหลอะพี่
ให้มูอะไรอ่ะ
มูนมูนกับทรายอ่ะ
ต่อเสียงให้พี่หน่อย
อ่ะอย่างนี้นะ
อ่าในในกันนะ
หงฟ้า
อ่าเพลงอ่ะพี่เจนเพลง
พี่มันมันต้องเกิดจากการที่ฟัง intro มาก่อน
พี่กี้เป็นอะไร
intro ไงอ่ะพี่หนึ่งขึ้นมา
ดูพระจันทร์นอนเป็นเต่าเลย
แต่แต่แต่
มองดาวไฟ
แต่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 
เจ้าบี
หนูขึ้นให้หนูรอบหนึ่ง
บินไม่ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี้หนู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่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  เจ้าบิน
อะไรห้องฟ้า
เออเอาคีย์ใหม่
เออ
อันนี้คีย์ผู้ชายคีย์
ต่ำคีย์ต่ำหน่อยคีย์ต่ำหน่อย แต่
แต่
เจ้าบิน บินออนลาหรือไรห้องฟ้า จึงมาได้พี่สัตว์ได้คีย์ผู้หญิง เจ้าบินออนลา
เจ้าบินอ่อน
แต่แด่แด่แด่
เจ้าบิน
ลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าบินอ่อนลา
เดี๋ยวเดี๋ยวละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเพาะปลาน้ำแดงโยก
เจ้าบินอ่อนลา
ล้มล้มเนี่ยลุกลุกลุกเลยลุกเลย
หรือไรหงฟ้าจึงมาเรี
พี่ฉัดห้องไหน พี่ฉัด
ยบ
รู้ intro เพลงอะไรบ้างร้อง intro เพลงอะไรเป็นบ้าง
เออ เจ้าอยู่พรหมินทร์
อ่าอยากร้องเพลงอะไร
ร้อง intro รู้จัก
ว่ามัน
เฮ้ยเพลงเพลงอะไรวะของของของหนุ่มมิเตอร์ที่
intro เพลงอะไร
หนูก็ไม่ค่อยชัวร์บางทีหนูก็ผิดเหมือนกัน
เพลงลูกทุ่งอะเกี่ยวกับปากน้ำโพอะ
ฮะหนูพิเตอร์ปากน้ำโพ
พบรักปากน้ำโพ
ผมรัก
ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่เออเออเออ
อ๋อ กลุ่มใจจริง
กลุ่ม
นี่ว่าสาม
ยิ่งยิ่งก็
สามพี่จิตดีกว่า
ไม่สน
ไม่ได้เหรอ
ลุ่มเนี่ยพี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา
เร็ว ลุ่มเจ้าพญา
ลองเรือหารัก
เรือไป
ไม่ใช่
intro มาดิ intro มาดิ
เดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อน
มันขึ้นไง
ไม่รู้เพลงอะไรนะ
intro ขึ้นไง
พี่เลยพี่เลย
พี
พี่เป็น
่เป็น
แป๊บนึง
นม
หนุ่มลุ่มเจ้าพญา ล่อง
เรือไป
เรือไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
หา
ล่อง เรือไป
ได้แล้วล่องไป ล่องในน้ำไป
ขายค้า
อย่าเดือดเขาบอล่วง
เดินทางมา
ท็อปล่วงไม่เป็นไรอย่าให้ไหมล่วง
หลายร้อยกิโล
เออเออ
สาว
สา
สาย
สา ยันเคราะห์กรรม
คล้อ ยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ
พี่ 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 ดูเท้าสิ
เฮ้ยเปาเปากับพี่นี่ใครสูงกว่า
หั นหัวเรือ
เปากับพี่ใครสูงกว่า
พี่ขอโทษนะนี่
ล่ามโซ่ ทางปากน้ำโพ
อะไร
สักที
ดูเท้าดิ กูบ้านนอกมันคนตัดอ้อยไฟไห่ม้
พี เล่ร่อน
เปากับพี่ใครสูงกว่า
นอน เร่ร่อน นอนกิน
นอนกิน
เฮ้ยสูงกว่าดีกว่า
กับเรือ ดาว
แย่งหนู
แล้วพี่รักพิษณุโลกเราไง
อ่านั่ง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 นอน
แย่งน้อง
แค่คอยมา
นอนนอน
เออเออ
มามา
นานไหมนานไหม
ลองได้ไหม
เฮ้ยใครมีที่ฟันหูมามั่งใครมีที่
นานไหม
อะไร
ฟันหูมามั่ง
จอดแพคอยนานไหม
โอ้ยพักเรือ
ในห้องน้ำ
ใครมีที่
กระเพาะปลาเสร็จละ
อ่ะมี
พี่จอดแพ้คอยแม่สาว
แม่เจ้า
พี่จอดแพคอย
เออเอ้ยเอ้ย
ต้องมาตามก่อน
แม่สาวน้อยในตาสีโศ
เราต้องดีใจนะ ผีเสื้อตกน้ำ
เฮ้ย
หมูหนึ่ง
เฮ้ยเครื่องบินเจ็ต เครื่องบินเจ็ตตกลงไปแล้วนะ
หมูหนึ่งใจเย็นหมูหนึ่ง
วัดวัดตรงนี้มึงกี่วัดตรงนี้มึงกัน
ลงไปช่วยดิ เฮ้ยผีเสื้อตกน้ำ
เฮ้ยเรือไหนเล่า
เปาไปช่วยดิลงไป
แมงไอ้นี่แมงอะไรวะอะไรวะ
พี่เร็วเร็ว
เล่นอะไรก็เล่นกันพี่
เฮ้ยจริงๆนะมันตกน้ำนะมันจะจมแล้วนะ
เอาช่วยเจ๊ก่อนเลย
พี่ชาติเหยียบหน่อยดิหนูนั่ง
มาทางนี้แล้วแหละ
ไปจับมันไว้
พี่ชายถ้าจะจริง
แมงปอแค่ตกน้ำ
เออ
นั่นไปแล้วมันไปแล้ว
เปาเอ้ยมันมันมันไม่ได้อยู่
แต่เจ๊จับเลยเจ๊จับเอาเอาเพลงอะไร
พี่จอดแพ
ว่ามา
พี่ชาติเรานี่กันนะวะ
คอย
เราแต่ง
เรา
แม่สาวน้อย
นี่นี่นี่ไหวพริบเอาเราเอาไหวพริบของร้องเพลงพอ
ในตาสีโศ
ไหวพริบร้องเพลงพอเราเอาแค่ไหวพริบพอ
ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโล
ช่วยตัวเดียวได้ไงมันอาจจะเป็นคู่กันมานะ
ก
โช
เปา
เรา
คไม่ช่วย
โลกไม่ช่วยคนสวย
คนสวย ไม่มันมีเพลงแก้นะเว้ยพี่
ไม่มอง
เราเอาแค่ไหวพริบแค่ไหวพริบพอ
น้องเฝ้า จอดเรือ อยู่หาเนื้อ พุทธชินราชชื่อเพลงคอยพี่ที่พิษณุโลก
อืม
พบรักปากน้ำโพ พี่
เป็นหนุ่มลุ่มเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล่นต่อเพลงกันดีกว่า
อ่ะ
เออเออเออ
ใครเริ่ม
เรื่องเพลงนี่ไม่มีใครสู้ฉัน
อ้วนอ้วนเริ่มอ้วน
เอาเพลงนี้ไปเลยเพลงเก่าในตำนาน
อ่ะ
ว่ามา
โว้โว้โว้ชัลลาลาลา ชัลลาลาอินาโมเอามามา
แกมั่ว จิบหมู
มองมอง มองแล้ว
อะไรนะเอาสิเอาเหรอ
มอง มอง
มองมองเอาเอาเอา
มอง มองสุดสายตามองฟ้าสาวใด
มองฟ้าสาได้
จะ
ตาม
เอ๊ะว่าไงพี่ว่าตาม
เอาว่ามาต่อ
สายตามองหาสาวใดจะมีบ้างไหม ให้หนอมีใจนะให้เรา
ต่อสิ
เอาแต่เสียงร้องไม่เอากองนะ กองไม่ต้องเดี๋ยวกระเพราน้ำเพาะปลาน้ำแดง
รอลิง
เอาลิง
ไปนั่งตรงนั้นกันไหมเออตรงหน้าทีวี
ฮะ
รอลิง
นั่งเล่นเหรอ
คือตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมันก็โล่งอยู่
รอลิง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 
ลอลิงลอลิง
พระจันทร์ดาวสวยเชียว พี่ไม่เห็นหรอก
ย่อยๆอากาศมันเนี่ย
โอ้โห ใจพี่กี้เหรอ
ลุ่มแม่น้ำเจ้าเจ้าพระยา
ไป
ล่องเรือไป
มันหายมันหายไปละพยางค์เลยแหละ
ไม่ตก
อะไร
ไอ้ตั้ม
เออ
อะไร
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
อะไรแก๊งนี้อะไรเนี่ยโอ้
ไม่มีกินไม่มีกิน
นี่แหละ เพลินเพลิน
ฟิตเนส ฟิตเนส
ไม่มีกินไม่มีกิน
ถ้าพี่ทำปาก ถ้าพี่ทำทำปาก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาที่พี่ชาตาพี่แล้ว
อ่ามามาเลยเลย
ตัวอะไร
บอกพี่พี่อุ้ยตอบเอง
ตัวอะไร
อ่า
ตัวอะไรเอ้า
พอพาน พอพาน
พอพาน
พอพาน ตาใคร
พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้
เน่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 
เจ้า วันไหนเจ้าใจพี่
แน่แน่แดม
อยากได้อะไร
ซัมซุง
หา มาให้
ถ้าทำกาแล็กซี่
ทันที ให้เจ้ามากอย่างนี้
เฮ้ยเอาสักท่อนเดียวก็พอแล้ว น้องหนูอ่ะ
ที่ฉันอาบน้ำใช่ไหม
น้องนุเอาถึงแล้วเหรอ
น้องหนู
เอา
พี่อุ้ยอ่ะ
เยอะเยอะนี่ให้เยอะ
เอาไว้ก่อน
น้องนอนไม่รับ
พี่กี้พี่กี้
เอ้ย
ตับ
เฮ้ยเฮ้ย
นอนไม่ได้
เอา
สอนเสือกับตับกระต่าย
ดอเด็กดอเด็กอ่ะ
ไม่ได้
สอนเสือ
สับประสายสอเสือนี่นี่
อ่ะ
พี่กี้เหรอ
เอาพี่กี้ก่อน